ขาตั้งที่จะนำเสนอแบบที่2มาแล้วจ้า น้องคนนี้เขาจะสามารถรับน้ำหนักได้เยอะ เหมาะกับหินก้อนใหญ่ๆ สามารถปรับขนาดได้ตามรูปทรงและขนาด หินของเราหรือสิ่งของที่เราจะวางเช่นจานชามรูป หรือของอะไรที่เราจะวางโชว์ น้องทำจากเหล็กเคลือบมีความแข็งแรงทนทานมีหลายสีให้เลือกนะคะ ใครสนใจก็กดสั่งในตะกร้าได้เลยค่ะ นอกจากมีหลายสีแล้วก็ยังมีหลายไซส์หลายขนาดด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเลือกได้ตามความต้องการตามประโยชน์การใช้สอยได้เลยค่ะ ใครกำลังหาที่วางน้องหินหรือ สิ่งของในบ้านที่จะวางโชว์วางเก็บบนชั้นให้เป็นระเบียบก็อย่าลืมนึกถึงน้องคนนี้นะคะ กดสั่งได้เลยราคาไม่แรง รับรองว่าแข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้เยอะ หินเราก้อนหนักๆก็ไม่หักไม่งอเลยจ้า เลือกขนาดให้ดีให้เหมาะให้เข้ากับหินเราก่อนทำการสั่งซื้อนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียดายทีหลังแล้วก็จะได้ขนาดที่เหมาะกับน้องหินของเรา ใครผ่านเข้ามาแล้วยังไม่ถูกใจสินค้าชิ้นนี้ ก็ฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะมีสินค้าสักชิ้นที่ตามหาแล้วก็ถูกใจ